แผ่นดินไหวแรงกันครับครู ผมเคยเห็นในโทรทัศน์ว่ามีแผ่นดินไหวที่แรงจนบ้านพังด้วยครับ
ถูกต้อง ระดับแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวนั้นมีหลายระดับด้วยกัน ระดับแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวขนาด 1 ถึง 2.9 จะทำให้เกิดการสั่นไหวเล็กน้อย ผู้คนรู้สึกถึงการสั่นไหว แผ่นดินไหวขนาด 3 ถึง 3.9 เกิดการสั่นไหวเล็กน้อย รู้สึกเหมือนมีรถไฟวิ่งผ่าน แผ่นดินไหวขนาด 4 ถึง 4.9 มีการสั่นไหวปานกลาง ผู้คนรู้สึกถึงการสั่นสะเทือน วัตถุที่ห้อยอยู่จะแกว่งไกว แผ่นดินไหวขนาด 5 ถึง 5.9 มีการสั่นไหวรุนแรง เครื่องเรือนและวัตถุมีการเคลื่อนที่ แผ่นดินไหวขนาด 6 ถึง 6.9 มีการสั่นไหวรุนแรงมาก อาคารเริ่มเสียหาย พังทลาย แผ่นดินไหวขนาด 7.0 ขึ้นไป มีการสั่นไหวรุนแรงมาก อาคารและสิ่งก่อสร้างเสียหาย พังทลาย และเกิดแผ่นดินแยก การปฏิบัติตนเมื่อเกิดแผ่นดินไหว 1. หลบเข้าไปอยู่ใต้โต๊ะที่แข็งแรง เพื่อป้องกันความปลอดภัยของศีรษะ 2. จะต้องอยู่ให้ห่างจากตู้ ชั้นหนังสือ หรือหน้าต่าง 3. หลบให้ห่างจากกระจก เพราะอาจจะได้รับอันตรายจากเศษกระจก 4. อยู่ให้ห่างจากอาคารหรือสิ่งก่อสร้างต่างๆ 5. เมื่อแผ่นดินไหวหยุดลง ให้รีบปิดไฟ ปิดแก๊ส เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดไฟไหม้ 6. ถ้าอยู่ใกล้ทะเล ให้รีบไปยังพื้นที่สูง ห่างจากทะเล เพราะอาจจะเกิดคลื่นสึนามิได้